สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง MAYTAYAAA แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจกู้ผิวป้าของเมย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการทาครีมนะคะ การทาครีมกันแดดนะคะ ปริมาณการทาครีมกันแดดทาเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้ผลคือ ในประเทศไทยเราเนี่ยพูดถึงว่าในประเทศไทยเลยนะ ในประเทศไทยเราเนี่ยการทาครีมกันแดดของทุกๆคนเนี่ยยังทาในปริมาณที่ไม่ถูกต้องนะคะก็คือคนไทยนั้นทาครีมกันแดดนะคะอยู่ที่ คือน้อยกว่าปกติอยู่ที่ประมาณ10เท่าเลยนะคะโอ้แล้วก็ปริมาณการทาครีมกันแดดนี้มีผลยังไงนะคะก็คือมีผลตรงที่ว่า เมื่อเราทาครีมกันแดดในปริมาณที่ไม่เพียงพอนะคะ ประสิทธิภาพของครีมกันแดดนั้นก็จะลดลงตามไปด้วยนะคะ อย่างเช่นเราทาครีมกันแดดที่ SPF 30 นะคะ เมื่อเราทาในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะคะ ในปริมาณที่น้อยเกินไปนะคะ มันก็จะลดลงประมาณ 10 เท่านะคะ นั่นก็คือเท่ากับว่าที่ปัจจุบันที่เราทาอยู่นั้น เราทาแค่ SPF 3 เท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คือที่ผ่านมาเราทาได้ มีประสิทธิภาพแล้วหรือยังนะคะ บางคนก็ทาครีมกันแดดแหละ ก็คืออยากประหยัดครีมกันแดดเนาะ อย่างเมย์เนี่ย เมย์ก็เคยแบบเป็นนะว่าประหยัดครีมกันแดดนะคะ ก็จะทาแค่นิดเดียว ก็รู้สึกว่ามันทั่วหน้าแล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันประสิทธิภาพมันไม่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจึง จะมาแนะนำนะคะ ปริมาณในการทาครีมกันแดดนะคะ ทาเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเห็นผล 100% นะคะ คุณหมอผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำมานะคะว่าให้ทาครีมกันแดดนะคะทาปริมาณเท่านี้ค่ะ นี่เลยนะคะ คือเราอ่ะบีบครีมกันแดดออกมานะคะ ให้ได้ เนี่ย2ข้อนิ้วนะคะ2ข้อนิ้วตรงนี้นะคะ คือให้เรานั้นบีบครีมกันแดดออกมาที่2ข้อนิ้วอย่างนี้นะคะ คือข้อนิ้วแรกนะคะ ข้อนิ้วแรกให้ทาทั่วหน้าก่อนรอบแรกนะคะ แล้วข้อนิ้วที่2นะคะ ก็ทาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือทาซ้ำ2รอบนะคะสำหรับคนปกตินะคะที่ทาครีมกันแดดปกติแล้วก็ออกไปทำงานนะคะ ก็ไม่ต้องทาซ้ำนะคะ ก็คือทา2รอบนี้ก็อยู่ได้ถึงเย็นเลย แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่จะต้องออกจากแดดนะคะ คือออกแดดจัดๆนะคะ ก็แนะนำให้ทาทุกๆ2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โลชั่นกันแดดล่ะ
Okay.
โลชั่นกันแดดนะคะ ให้ บีบออกมานะคะ เท่าเหรียญบาท 2 เหรียญนะคะ ก็คือแขนข้างหนึ่งสมมติว่าแขนข้างนี้นอกแขนข้างหนึ่ง เราใช้ เท่ากับเหรียญ10 2 เหรียญนะคะ บีบออกมาเลยเหรียญ10 2 เหรียญ เหรียญแรกทารอบแรก เหรียญที่ 2 ทารอบที่ 2 นั่นเองค่ะ คือ จำเป็นที่จะต้องทา 2 รอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ยาวเลยนะคะ นอกจากว่าใครที่จะต้องออกแดดก็ให้ทาซ้ำทุกๆ 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับทิปเล็กๆนะคะ ที่เมย์นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ